ฮัลโหล คุณได้ทองจากพิมรี่พายนะคะ คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ คุณซื้อของใช่ไหมคะ
เปิดลำโพง
คุณยังอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะยังอยู่ค่ะ
คุณอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
คุณได้ทองจากพิมรี่พายนะคะ คุณได้ทองค่ะ คุณได้ทองไปฟรีๆเลยค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณได้ทองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณซื้อกี่สิทธิ์คะ
โอ้ เหมามาร์กหน้ามาได้ประมาณ20เซตนะคะมาร์กหน้าแดงอะค่ะ
คุณบ้านอยู่ไหนคะ
ได้สวยด้วยได้ทองด้วย
คุณบ้านอยู่ไหนคะ
สังขบุรีค่ะ
สังขบุรีเดี๋ยวส่งทองไปให้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีอะไรจะบอกคนอื่นไหมคะ
โอ้สวยด้วยรวยด้วยค่ะมันเลิศมากค่ะขอบคุณ